ไปที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ จัดโครงการค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแก้ไขปัญหายาเสพติดในรุ่นที่ 1 ค่ะ นายสมชายหลีหลีน้อยนะคะ ซึ่งท่านเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี ได้เปิดโครงการค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแก้ไขปัญหายาเสพติด รุ่นที่ 1 ณ วัดสว่างอารมณ์ โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมบูรณาการดำเนินการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ทัศนคติของผู้ที่เสพยาเสพติดค่ะ เพื่อให้ผู้เสพยาเสพติดเข้าถึงบริการการบำบัดการฟื้นฟู โดยมีกลุ่มเป้าหมายมอบให้อำเภอทุกอำเภอเป็นผู้ค้นหาผู้เสพและผู้ติดในพื้นที่เข้ารับการฝึกอบรมตามโครงการจำนวน 50 คนค่ะ เป็นการปรับเปลี่ยนกระบวนความคิด ทัศนคติค่านิยม ตลอดจนพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ให้แสดงออกมาได้อย่างเหมาะสม แล้วก็มีแรงกระตุ้นให้ขับเคลื่อนสู่เป้าหมายการดำเนินชีวิต กลับไปประกอบอาชีพ สร้างงานสร้างรายได้ให้กับตนเอง และสามารถหาเลี้ยงครอบครัวได้ ก็เหมือนเป็นการคืนคนดีสู่ครอบครัว สังคมก็จะเป็นกำลังใจนะคะ ในการพัฒนาประเทศชาติกันต่อไปค่ะ